ประเทศไทยผลิตยางธรรมชาติรายใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเอเชีย ยางพาราธรรมชาติที่ผลิตได้นั้นถูกนำแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันหลายรูปแบบ แต่มีการแปรรูปยางพารานอกเหนือจากผลิตภัณฑ์ยางรถยนต์หรือพลาสติกที่เรารู้จักคุ้นเคยแล้ว ยางพารายังสามารถนำมาใช้ทดแทนหนังสัตว์เพื่อใช้ในอุตสาหกรรมแฟชั่น เป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับยางพารา กลุ่มโอท็อปผู้ผลิตหมวกยางพารา อำเภอพยุหคีรี เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่นำยางพารามาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์เป็นหมวกหนังคาวบอย จากการเรียนรู้ประดิษฐ์หมวกคาวบอยไว้ใช้เองภายในครัวเรือน ความสวยงามและสีสันที่หลากหลายทำให้เป็นที่ถูกตาต้องใจแขกผู้มาเยือน จนกลายเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้เลี้ยงดูตนเอง และสนับสนุนให้คนในชุมชนมีงานทำจากการว่างงาน
ก็ไปดูงานด้วยและอยากเรียนด้วย อยากเอามาทำใช้เองก่อน ก็เรียนตรงพยุหะเขามีร้านขายยางอยู่เขาก็ทำอยู่ยางพารา แล้วก็ทำอยู่ก็นั่งทำอยู่ ก็เห็นแล้วก็อยากได้ อยากได้ก็ไปดูเขาแต่แรกก็ซื้อเขามาก่อนนั่นแหละ ซื้อเขามาใบหนึ่งเอามาลองใส่ดู พอตอนหลังก็เอ๊ะเหมือนอยากทำเห็นเขาทำอยู่เห็นไม่ยากก็ไปขอเขาเรียนเขาก็สอนให้ แล้วก็เลยไปเรียนเขาประมาณสองวันเรียนเสร็จก็เอามาใส่อยู่ ที่บ้านเนี่ย แล้วก็ข้างบ้านเขาเห็นเขาก็สวยดีอะไรดี เขาก็มา มามาอ่ามาเรียนด้วย ไปซื้อยางที่ร้านที่เรียนเนี่ยแหละแล้วก็มาเรียนด้วย แล้วก็ขายอยู่ในหมู่บ้าน แล้วตอนหลังๆก็มีคนที่อื่นเข้ามาเที่ยวมาอะไรเงี้ยเขาเห็นสวยก็มาสั่งซื้อ
ความพึงพอใจในชิ้นงานของลูกค้า ถือเป็นการการันตีคุณภาพชิ้นงานของกลุ่มผู้ผลิตหมวกยางพารา อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ ชิ้นงานแต่ละชิ้นล้วนเกิดจากความตั้งใจและฝีมือ จากอาชีพเสริมที่มีรายได้เลี้ยงดูครอบครัว กลับกลายเป็นอาชีพหลักของสมาชิกในกลุ่ม
ว่างอะว่างแบบ ทำไม่รู้จะทำอะไรเนาะเป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกด้วยแล้วก็มาเริ่มทำกับพี่สาวคือประธานนี่แหละ ก็เริ่มทำเป็นอาชีพเสริม ก็เริ่มขายเล็กๆน้อยๆใบสองใบอะไรเงี้ยเนาะนี่ก็ ขายมันก็ขายได้เรื่อยๆอ่ะก็เริ่มทำเป็นเรื่องเป็นราวไปเลย เป็นเหมือนอาชีพไปเลยตอนเนี้ยค่ะใส่เองบ้างอะไรบ้างคนมาดู ก็ทำขายบ้าง แล้วทีนี้ก็เริ่มขายได้ก็มีรายได้บ้างก็ทำมาตลอด ค่ะ
แล้วก็ตอนหลังๆมาก็ใส่กันเยอะแล้วก็เหมือนสวยดีอะไรดีเงี้ยก็มีคนสั่งเอาไปขาย ตั้งแต่ปีสี่เจ็ดละ นานละเป็นสิบปีละ จากคนในหมู่บ้านเนี่ยใส่กันเยอะนิยมใส่กันเยอะอะไรเงี้ยใส่ไปไร่ไปสวนกันแดดกันฝนบางคนซื้อไปเป็นของของขวัญฝากญาติผู้ใหญ่อะไร ก็เลยเป็นการขายเป็นธุรกิจไปเลย ยอดขายก็ดีค่อนข้างดี
ไปแบ่งกระจายให้ คนที่ว่างงานทำเสริมไปเฉยๆอะเพราะว่าคนพวกนั้นเขาไม่ได้มาทำเป็นอาชีพหลักไง เขาเป็นอาชีพเสริมจากชาวนาชาวไร่อย่างเด็กก็คือเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ย เด็กเสาร์อาทิตย์มาทำเป็นรายได้เสริมเฉยๆ
คุณสมบัติของหมวกที่ผลิตจากยางพารานั้นเป็นหมวกที่มีน้ำหนักเบา มีสีสันสวยงามให้เลือกหลากหลายแบบ อีกทั้งหมวกยางพารานั้นยังสามารถล้างทำความสะอาดและดูแลรักษาได้ง่าย ในการผลิตหมวกแต่ละแบบนั้นต้องใช้เวลาขึ้นรูปอยู่นาน ผู้ผลิตจึงเลือกผลิตเพียงแต่หมวกคาวบอย หมวกคาวบอยจึงเป็นงานที่เป็นเอกลักษณ์ของกลุ่ม
รูปแบบเราทำแบบเดียว แล้วก็เขาเห็นของเราเนี้ยดัดแปลงให้เป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ยแบบเราไม่ค่อยทำเพราะว่ามันต้องทำแบบด้วยไง เราก็ต้องตัดแบบใหม่ทำแบบใหม่ยากยากมากใช้เวลานานมันมีรูปแบบอื่นนะแต่ว่ามันเป็นเหมือน สัญลักษณ์ของเราไปแล้วว่าเราทำยางพาราหมวกคาวบอยอะ อย่างนี้
ในจุดเด่นก็มันก็จะสวยงาม มันจะสวยงามแล้วก็ความคงทน แล้วก็มันจะจะจะซักได้ล้างได้ สามารถใช้แปรงซักผ้าใช้แฟบเนี่ยล้างได้เลยเวลาเก่าเวลาอะไรเงี้ย เพราะว่ายางนี่จะบางเป็นผิวยาง ผิวยางจะบางแล้วก็เวลามันไม่อับเพราะว่า มีลายเจาะรูไว้ข้างๆเนี่ย มันจะมีละระบายได้
นอกจากคุณสมบัติที่คงทน แข็งแรงของยางพารา การเย็บและการเข้ารูปหมวกเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้หมวกยางพารามีอายุการใช้งานที่ยาวนานและทนทานมากยิ่งขึ้น ความใส่ใจในรายละเอียดของชิ้นงานของกลุ่มผู้ผลิตเกิดจากประสบการณ์ การศึกษาดูงาน และนำมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ เพื่อให้ได้หมวกยางพาราที่มีคุณภาพได้มาตรฐานก่อนถึงมือลูกค้า
เรารู้ว่าเป็นของเราเพราะว่าเราจะมีลักษณะอย่างเงี้ยที่ขอบอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยของเราไม่เหมือนของใคร อย่างเงี้ยแล้วก็ยี่ห้ออะไรเงี้ยเราก็จะทำอย่างเงี้ยรูปแบบลงรายละเอียดอะไรเนี่ยไม่เหมือนกันลวดลายถักอะไรก็ไม่เหมือนกัน งานเราละเอียดอ่ะอ่าจริงๆนะถ้าไปดูที่อื่นแล้วอ่ะของเราคิดว่าคิดว่า ดีกว่า คิดว่าเราปรับปรุงของเราทำมาดีแล้วลูกค้าเราก็พอใจอ่ะเราดูจากลูกค้าแล้วลูกค้าบอกพอใจมาเปรียบเทียบบอกว่าเออของ ไอ้อุ้มนะแบบดีนะเขาถึงรับของเราไปขายอย่างเงี้ย
หมวกยางพาราแต่ละใบต้องใช้ความชำนาญของช่างฝีมือ นอกจากนั้นแล้วการเลือกสรรวัตถุดิบยางพาราที่มีคุณภาพก่อนการขึ้นหมวกก็ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ผู้ผลิตใส่ใจ ถึงแม้บางครั้งจะมีอุปสรรคบ้างก็ตาม กว่าจะกลายเป็นชิ้นงานโอท็อปที่มีคุณภาพและเป็นที่ต้องการของตลาด
ก็บางทีก็ดูจากหมวกหมวกผ้าหมวกอะไรพวกนี้ค่ะหมวกที่ที่หมวกยางหมวกหนังอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็มามาดู ถ้าทำได้ถ้ายางพาราสามารถทำได้ก็คือทำแต่บางบางบางแบบก็ทำไม่ได้เป็นยางพาราบางบางอย่างต้องเย็บต้องใช้จักรเย็บแต่ยางพาราไม่สามารถที่จะเย็บจักรได้ค่ะก็เลยก็เลยทำไม่ได้ คือใช้มือถักอย่างเดียวใช้เส้นยางเส้นยางพาราถักได้อย่างเดียว เอามาแกะบางบางครั้งต้องแกะ รื้อรื้อออกจากตัวอย่างเลย เพื่อเพื่อจะเอาแบบมาทาบ แล้วก็มาลองมาลองถักลองทำดูก็หลายเยอะ <laughs> เยอะมากเลย <laughs> เยอะกว่าจะได้มาขนาดนี้ก็ แต่บาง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 อย่างก็บางแบบก็ขายไม่ดีอะไรเงี้ยลูกค้าไม่ต้องการ ก็บางแบบที่ที่ไปดูมาแล้วก็เอามาทำ บางเขาลูกค้าไม่ต้องการละไม่ชอบขายไม่ดีอะไรเงี้ยก็มีก็มีเยอะ แต่แต่ที่แบบที่ที่เห็นอยู่เนี่ยก็คือ ลูกค้าต้องการเยอะ
หมวกยางพารา ผลิตภัณฑ์ที่เปี่ยมด้วยคุณภาพ ความสวยงาม และประโยชน์คงไม่ใช่เพียงแค่ความสวยงามเท่านั้น ที่ทำให้สินค้ายังคงอยู่ในใจของลูกค้า แต่ด้วยแรงสนับสนุนและการประชาสัมพันธ์ของหน่วยงานภาครัฐ ทำให้หมวกยางพาราเป็นที่รู้จักโดยแพร่หลาย
กลุ่มก็ตั้งตั้งประมาณก็ทำได้มาประมาณปีสี่เจ็ดก็กลุ่มก็จะตั้งประมาณปี สี่เก้า สี่เก้าห้า ห้าศูนย์อะไรที่ที่เป็นกลุ่ม ที่ตั้งกลุ่มเพราะว่ามีพัฒนาชุมชนสนับสนุนอยู่ แล้วก็สถาบันพัฒนาฝีมือแรงงานกศน ก็เลย ต้องทำกลุ่มเพราะว่ามี หน่วยงานเข้ามาสนับสนุนให้ ก็เลยจัดตั้งแล้วเวลางานก็จะมาสั่งที่ประธานประธานกลุ่ม แล้วประธานก็รับแล้วก็จะดูว่า ลูกกลุ่มทำได้ไหมเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักเขาก็จะทำนาทำไร่กันช่วงเขาทำนาทำไร่ก็จะไม่มีเวลาที่จะมาทำตรงนี้ได้ ก็มีเป็นบางคนแต่ก็ส่วนน้อย บางบางคนเขาช่วงเขาฝึกใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะอาจจะยังทำไม่สวยไม่เก่งอะไรเงี้ยแล้วก็คนต่อไปที่จะรับช่วงคือก็จะทำต่อไม่ได้แล้วนี่ก็ต้องบางทีมันก็เสียไปต้องแก้ไขก็ต้องดูค่ะเวลาเข้ามาส่งงานเราช่วงช่วงสมมติว่าพันพันปีกถักปีกถักลายปีกเงี้ยก็เอามาส่งเราสักยี่สิบสามสิบใบแล้วก็จะตรวจดูก่อนว่าผ่านไหมไม่ผ่านไหมถ้าไม่ได้ถักไม่ถูกหรือถักผิดแล้วก็ให้เขากลับเอาไปทำใหม่ เอาไปรื้อเอาไปทำใหม่ เดี๋ยวคนต่อไปจะทำไม่ได้ ก็มาเป็นช่วงๆกันคือรับงานไปแล้วก็คือต้องต้องรับผิดชอบให้ได้ ถ้ารับผิดชอบไม่ได้ก็ต้องบอกตั้งแต่เนิ่นๆเลยว่าตรงนี้ทำไม่ได้นะอะไรทำไม่ทันอะไรเงี้ย เดี๋ยวประธานก็จะหาคนทำต่อคนใหม่ให้คนอื่นทำไม่งั้นเดี๋ยวถ้าทำไม่ทันก็ คนสั่งเขาก็อาจจะปรับเราได้ บางคนเขาก็เป็นอาชีพหลักเขาเลยอย่างสูงอายุหกสิบขึ้นไปทำเกษตรไม่ไหวละก็มามาทำตรงนี้ได้ ก็ส่งไปตามแผนกไปว่า ช่วงผูกหัวหมวกช่วงต่อหมวกปีกหมวกอะไรเงี้ยแต่ละคนละคนแบ่งกันไปรับกันไปงานรับงานกันไปแล้วก็ทำอยู่ที่บ้าน พอเสร็จแล้วก็เอามาไว้ที่บ้านประธาน แล้วจะมีคนประกอบหัวประกอบปีกรวมกันก็มีอีก ปัญหาก็คืออย่างยางพาราขาดตลาด แล้วก็มีออเดอร์สั่งมา หรือทำให้เขาไม่ได้ก็เหมือนขาดรายได้จากจากชุมชนวัตถุดิบไม่มีก็ไม่สามารถที่จะทำได้ <laughs> ก็คือออเดอร์มาก็คือไม่รับไม่ได้ ไม่มีวัตถุวัตถุดิบสมมุติว่าน้ำท่วมอย่างเงี้ยยางไม่มีอย่างปีที่แล้ว น้ำท่วมยางไม่มี ก็ไม่สามารถที่จะส่งให้เขาได้ ชุมชนก็ไม่มีรายได้ มาตรงนี้ ก็จะต้องพัฒนาสินค้าไปพัฒนาตลาด นะคะคุณภาพและพัฒนา ชุมชนเพราะว่าในในชุมชนก็ต้องมีรายได้ด้วย มีงานทำด้วยมีอาชีพเสริมด้วย ก็จากจากที่แรกก็มีอยู่ห้าคนสามคนที่ทำกันแต่ตอนนี้มีเยอะแล้วค่ะเกือบเกือบจะยี่สิบแล้วที่ทำทำอยู่ ถ้าเราขึ้นทะเบียนเป็นโอท็อปแล้วพัฒนาชุมชนก็จะอาจจะโฆษณาให้เราหรือว่าหาตลาดให้เราได้ มีเงินสนับสนุนสามารถที่จะทำงานได้ แต่สมัยก่อนไม่มีอะไรเลยนะที่ที่เราทำเองเนี่ย บางทีเงินทุนไม่ค่อยมี แล้วก็ตลาดก็ไม่รู้จะขายตรงไหนไปไม่ถูก แต่ตอนนี้มาทำโอท็อปแล้วก็ดีขึ้น ออเดอร์เยอะ มีเงินเยอะ <laughs> มีเงินใช้เยอะ
ด้วยแรงสนับสนุนจากภาครัฐและความใส่ใจในชิ้นงานส่งผลให้ผลิตภัณฑ์หมวกยางพาราเป็นที่ต้องการของลูกค้า หมวกเครื่องใช้ประจำกายที่ช่วยกันแดดกันฝน บวกกับงานฝีมืออันประณีตของแรงงานไทยที่สำคัญวัตถุดิบยางพาราคุณภาพดีภายในประเทศเกิดเป็นอาชีพเสริมสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนทั่วถึงกัน